ที่สุดแห่งโลก นะครับที่สุดแห่งโลกคือความว่าง คือสุญญตาคือนิพพานนะครับ เพราะว่าหมดความยึดติดยึดถือยึดมั่นในความหลงผิด ในหลงถูก หลงดีหลงชั่วหลงบุญหลงบาป หลงธรรมหลงสังขารหลงยึดติด ในสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อได้ตระหนักรู้ทั่วถึงถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อนิจจังทุกขังอนัตตากายเวทนาจิตธรรม นะครับ ปฏิจจสมุปบาทนะครับเมื่อเราได้ตระหนักรู้ในธรรมทั้งหลายนะครับ ก็จะเป็นไปเพื่อ ถึงที่สุดแห่งโลกนะครับที่สุดแห่งโลก ที่สุดแห่งโลกนั้น ไม่ต้องมีการมาการไปนะครับไม่ต้องเดินทาง นะครับเมื่อตระหนักรู้แล้วทุกอย่างก็ วางอยู่แล้วว่างอยู่แล้ว ทุกอย่างก็ไม่ยึดกันอยู่แล้ว ทุกอย่างก็ไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้ว ทุกอย่างก็นิพพานอยู่แล้วนะครับ โลกก็ว่าง นิพพานก็ว่างสุญญตา ก็เลย ไม่ต้องตระหนักรู้อะไรให้เป็นอะไรอีก ก็เรียกว่าถึงที่สุดที่สุดแห่งโลก ไม่ต้องอาศัยการปฏิบัติ ไม่ต้องอาศัยการศึกษาอีกนะครับไม่ต้องอาศัยการ พูดการฟัง การคิด การภาวนา นะครับการตระหนักรู้ความเข้าใจ ในอริยสัจสี่ในไตรลักษณ์ปฏิจจสมุปบาทในกายเวทนาจิตธรรม หรือว่าในอานาปานสตินะครับในสติปัฏฐานอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด ซึ่งธรรมทั้งหลายนี้ก็จะเป็นเพื่อการตระหนักรู้นะถึงที่สุดนะที่สุดแห่งโลกนะครับ เมื่อที่สุดแห่งโลก นะครับ แล้วก็หยุด นะหยุดการกระทำในใจทำตัวทำตนแบบไหนกับการศึกษาและประพฤติปฏิบัติ ที่สุดแห่งโลกนะครับไม่ว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลก นะครับ มันก็เป็นเพียงสักว่า นะครับสักว่านี่ไม่ใช่ รูปไม่ใช่นามนะครับไม่ใช่ธาตุขันธ์อายตนะ สักว่าก็คือ ไม่มีไม่เป็น นะครับ ไม่เนื่องด้วยธาตุขันธ์อายตนะ นะครับทั้งที่สุด แห่งโลก มันก็ไม่มีธรรม ไม่มีโลก นะครับโลกธรรม เพราะว่าธรรมทั้งหลายนั้นก็ไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่น สังขารทั้งหลายนั้นก็ยึดติดยึดถือยึดมั่นไม่ได้ มันอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่สุดแห่งโลกนะครับไม่ต้องไปในกรรมกิเลสวิบากออกจากกรรมกิเลสวิบากเหนือโลกไป ก็ ไม่เกี่ยวข้องด้วยกรรมกิเลสวิบาก ไม่มีความเห็นผิดไม่มีอวิชชาไม่มีตัณหาไม่มีมานะทิฏฐิอุปทาน ไม่มีกิเลสอุปกิเลสไม่มีสังโยชน์ไม่มีสังโยชน์ ที่สุดแห่งโลกนะครับไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน เมื่อเข้าใจใน อริยสัจสี่ในไตรลักษณ์ปฏิจจสมุปบาท นะครับในกายเวจิตธรรม เบื่อหน่ายคลายกำหนัดในธาตุขันธ์อายตนะก็หลุดพ้น ด้วยการตระหนักรู้ถึงความเพลินพอใจอยากใคร่มันเป็นทุกข์ เมื่อหลุดพ้นแล้วก็ ตระหนักรู้ถึงความหลุดพ้น นะครับก็ว่าง ถึงที่สุดแห่งโลกถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงที่สุดแห่งนิพพาน ถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ นะครับ ถึงที่สุดแห่งความสงสัย นะครับ ถึงที่สุดแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับที่สุดแห่งโลก ที่สุดแห่งโลกก็ไม่สุขไม่ทุกข์นะครับไม่มีธาตุขันธ์อายตนะให้ต้องคอยตระหนักรู้ ถึงความเป็นสัตว์บุคคลตัวตน เราเขาโดยสมมุติ และไม่ต้องคอยตระหนักรู้ถึงวิมุตติที่เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเอง ที่ว่างก็ว่างอยู่แล้วที่เกิดดับก็เกิดดับอยู่แล้ว ที่เป็นทุกข์ก็ทุกข์อยู่แล้วที่เป็นอนิจจังก็อนิจจังอยู่แล้วที่เป็นอนัตตาก็อนัตตาอยู่แล้ว มาถึงที่สุดแห่งโลกแล้วมันก็ ไม่อะไรกับอะไรไม่รู้ไม่ชี้ช่างว่ามันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไรทิ้งสละ นะครับไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นอยู่เหนือการครอบครองครอบงำ อยู่เหนือการยึดติดยึดถือยึดมั่น นั่นอยู่เหนือการตระหนักรู้ ทำ สภาวะจิต กายเวทนาจิตธรรมอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจ สติปัญญาศรัทธาความเพียร ทุกอย่างนะครับเป็นสภาวะจิตสภาวะอารมณ์ สภาวะของการปฏิบัติ ของการศึกษา ก็เป็นเพียงสักว่าไปซะทุกสิ่ง นะที่สุดแห่งโลก ก็ไม่มีอะไรให้ต้อง ทำอะไรอีก นะครับ การมีชีวิตอยู่จึงอยู่แบบไม่ต้อง เป็นโลก นะครับไม่ต้องเป็นธรรม ไม่ต้องตระหนัก รู้ตระหนักเห็น ตระหนักสัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับโลกกับธรรม นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็น เช่นนั้นเอง มันมีค่าก็เพราะให้ค่ามีความหมายก็เพราะให้ความหมาย ความจริงมัน มีค่าตัวเองหรือว่าไม่มีค่าตัวเองก็เป็นแค่ความคิด แค่สมมติอุปโลก หรือว่าสิ่งที่นอกเหนือไปจากโลก ในที่สุดแห่งโลก ก็ไม่มีคำพูดไม่มี สัญลักษณ์อักขระพยัญชนะไม่มี ความเป็น รูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ นะครับ ที่สุดแห่งโลกนะครับ มันก็ไม่ต้องปรุง นะครับไม่ต้องปรุงให้สุขให้ทุกข์ให้ดีให้ชั่วไม่ต้องปรุงแต่งให้เป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลอีก ไม่ต้องสร้างภพ สร้างชาติไม่ต้องสร้างโลก ไม่ต้องสร้างตัวตน ไม่ต้องเพลินพอใจอยากได้ในความเป็นสรรพสัตว์ ความเป็นสรรพสิ่ง นะครับไม่ปรุงแต่งไม่สร้างสรรค์ไม่ดูแลไม่รักษาไม่ทำลาย นะครับไม่สูญเสียไม่พลัดพรากหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวง ความเกิดแก่เจ็บตาย นะความทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นก็เลย ที่สุดแห่งโลก มันก็เป็นเช่นนั้นเอง กับที่สุดแห่งโลกเป็นเช่นนั้นเอง ว่าง ว่างทั้งโลกทั้งธรรม นะครับโลกก็ไม่ยึดธรรมก็ไม่ยึดโลกก็เป็นเช่นนั้นธรรมก็เป็นเช่นนั้น ที่สุดแห่งโลกนะครับเรียกว่าสุญญตา สุญญตานิพพาน ความสิ้น อวิชชา สิ้นตัณหามานะทิฏฐิอุปทานสิ้นสังโยชน์เมถุนสังโยชน์กิเลสอุปกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นก็เลย ที่สุดแห่งโลกที่สุดแห่งโลกมันก็ หมดนะหมดโลกหมดธรรมหมดทุกข์ นะครับหมดการ ปรุงนะครับหมดการปฏิบัติ หมดการศึกษา นะครับ สิ้นสงสัยจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งบรรลุธรรม ตระหนักรู้มาทั้งหมดแล้ว มันก็ สักว่ารู้สักว่าเห็น สักว่าทราบ สักว่าได้ยิน สักว่า ไม่ว่าตระหนักรู้ในอดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอก ธรรมทั้งหลายสังขารทั้งหลาย ก็เป็นเพียงสักว่านะครับถึงที่สุด ที่สุดแห่งโลกทุกอย่างมันเป็นเพียงสักว่าหมด สมมุติบัญญัติสัจจะมายา สักว่า นะครับสักว่าก็คือไม่มีอะไรยึดอะไรทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเอง นะครับ ที่สุดแห่งโลก นะครับ ก็เลยไม่มีการมโน น้อมนึกปรุงแต่งไปในธาตุในธรรม ในสังขาร ในภาษาในสัญญาเจตนาต่างๆ ที่สุดแห่งโลก นะครับไม่มีอะไรจะต้องมาคอยเรียนคอยสอน คอยสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ คอยมายืดหยุ่นปรุงแต่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสำเร็จรูป นะครับ ที่สุดแห่งโลกมันเป็นเช่นนั้นนะครับไม่มีอะไรให้เป็นอะไร ทุกอย่างมันเป็นสุญญตา ที่สุดแห่งโลก เมื่อถึงที่สุดแห่งโลกแล้วมันก็หายนะครับ หายตัวหายตนหายความเป็นสัตว์เป็นบุคคล หายกายว่ายตายเกิดหายเป็นทุกข์ หายความเป็นกังวล หายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ที่สุดแห่งโลกนะครับไม่ต้อง อะไรกับอะไรอีกต่อไป ทุกอย่างเป็น เช่นนั้นเองนะครับที่สุดแห่งโลก ที่สุดแห่งโลกด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับที่สุดแห่งโลก นิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคน นะครับ จิตวกวนวุ่นวาย เป็นทุกข์กับโลกทั้งปวงนะครับที่สุดแห่งโลกนิพพาน นะหลุดพ้นจาก สังสารวัฏวัฏจักรทั้งหลายกรรมกิเลสบาปต่างๆที่สุดแห่งโลกนะครับ อยู่กับ ชีวิตอยู่กับโลกนะสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมแต่ก็ สักว่านะครับ ไม่ต้องอะไรกับอะไรที่สุดแห่งโลกมันก็เป็นเช่นนี้เอง หรือว่าเป็นเช่นนั้นเองนะครับที่สุดแห่งโลก